สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาต่อ ไอซี
สามโมงก่อนค่อยส่ง
เบอร์ เจ็ดสี่ศูนย์แปด นะครับ อันดับแรกนะครับ Input จะเป็นขาหนึ่งนะครับ เข้าขาหนึ่ง
เหี้ย
แล้วก็
ไอ้เหี้ย
Input อันที่สองนะครับ เข้าขาสองนะครับ
เดี๋ยวเราจะทำอะไร
แล้วก็ Output เป็นขาสามนะครับ
บิดคุย
เข้าขาที่สามนะครับ แล้วก็กาวนะครับ เข้าขาเจ็ดนะครับ แล้วก็ไฟห้าโวลต์เข้าขาสิบสี่นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาเปิดเครื่องนะครับ
พม่าพม่าจะมาล่าแต้มเหรอ
เราจะมาวัดค่าดูนะครับ
พม่าจะจะเข้ามาไทยมาล่าแต้มเหรอ
เขาใช่ไหม
มีข่าว
เราจะมาปรับโวลต์นะครับ
ว่าแบบจะมาล่าแต้มอะไร
เป็น ดีซี โวลต์นะครับ
อะไรวะ อันลากไปเก็บน้ำแข็ง
นี่นะครับ
อ่า
ต่อไปมาวัด ศูนย์ศูนย์ ก่อนนะครับ
ขนาดในปีรอปีสามสิบ
ว่ามีค่าเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ค่าก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งหกสอง โวลต์นะครับ ก็ไม่มีไฟนะครับ ต่อไปจะวัด ศูนย์หนึ่ง นะครับ
โอ้
นี่ครับ ศูนย์หนึ่ง ก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งหกสอง นะครับ นี่ก็ไม่มีไฟนะครับ ต่อไปก็จะมาวัด หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็จะได้ค่าเท่านี้นะครับ
อุ้ย
แล้วก็ต่อไปจะวัด
อยากเป็นนักตำเลย
ไม่มีว่ะ
จะวัด หนึ่งหนึ่ง นะครับ
ไม่มีอ่ะไม่มีหา
เดี๋ยวมึงอะไรก็อยู่
เนี่ยครับ ก็จะได้ สามจุดห้าแปดสาม โวลต์นะครับ ก็จะมีไฟนะครับ ขอจบการ ต่อ ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่ศูนย์แปด เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ